เราจะฆ่า Fairy King น้ำเลย โดยที่ไม่แตะลิงไฟเลย โอเคฮะ อยู่กับผม Holyz เช่นเคยนะครับ กับไกด์หอเฮลสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นชั้นที่หกนะ ซึ่งชั้นนี้เนี่ยผมก็ กลับมาผ่านแบบสามดาวแล้วนะ หลังจากที่ ยอมผ่านชั้นห้าแบบสองดาวไปนะ อ่ะ มาดูกันว่าชั้นหกมีอะไรบ้างนะ สำหรับ บอส เนี่ยคือ ก็คือตัวสแมัชหรือว่า Fairy King น้ำนั่นเองนะ ก็ ส่วนลูกน้องสองข้างเนี่ยจะมี ดูอิดลมสองตัว แล้วก็มีลิงไฟสองตัวนะฮะ อ่ะ ทีนี้มาดูเงื่อนไขที่เราจะทำกัน สำหรับเงื่อนไขสำหรับการทำสามดาวเนี่ยจะมี พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่พรรคพวกตายสูงสุดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ซึ่งก็หมายความว่าถ้าเกิดว่ามี monster ตายหนึ่งตัว monster ที่เหลือก็จะตีแรงขึ้นนะฮะ ทีละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันบรรทัดที่สองเนี่ยก็คือภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์เพิ่ม cooldown ในการโจมตี เพิ่มไอเนี้ยหมายความว่าก็คือเราไม่สามารถรี skill มันได้เท่านั้นแหละฮะ อ่ะ มาดูกัน ว่าเราจะใช้ทีมอะไรไปสู้กับมันนะสำหรับตัวแรก ตัวแรกแน่นอนว่าเป็นพาลาดินแสงนะสำหรับ การ provoke monster นะแล้วก็ตัวที่สองก็คือแวมไฟ ตัวที่สามคือคาวเกิลแสงก็เป็นคู่เดิมฮะเด้งเกตลดเกตลด speed เกราะแตก อ่านี่ครับเป็นคาวเกิลแสงนะฮะ ตัวที่สี่จะเป็นตัวที่เราจะทำ damage เป็น damage หลักสำหรับชั้นนี้ก็คือสเปกตราหรือว่ากริฟฟอนไฟนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวที่ห้าจะเป็นใครไม่ได้นอกจากแกเนมีแกเนมี่หรือว่าแฟรี่คิงลมนั่นเองนะฮะ อ่าเราจะใช้ทีมนี้ในการจัดการตัวแฟรี่คิงน้ำนะฮะเพราะว่า ชั้นอย่างที่บอกนะฮะว่าตัวสุดชั้นสุดท้ายเนี่ยมันมีลิงไฟเป็นลูกน้องใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเดิมๆเนี่ย monster ในหอมันตีแรงอยู่แล้วถ้าเราไปเพิ่ม stack ให้ลิงไฟเนี่ย มันจะแรงจนที่ว่า มันจะกระทุ้งเราทีเดียวตายเลยเพราะฉะนั้น เราจะใช้วิธีที่ไม่เพิ่ม stack ให้ลิงไฟแล้วเราจะยืนแทงลิงไฟเลยนะฮะก็จะใช้เป็นทีมนี้ฮะเพราะว่าโหของพาราดินแสงไม่ทำ damage ไม่เพิ่ม stack ให้ลิงไฟส่วน skill สามของกริฟฟอนไฟก็ไม่เพิ่ม stack ให้ลิงไฟเช่นเดียวกันนะฮะก็เลยใช้เป็นทีมนี้แล้วเราก็จะตีบอสเลยเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะไปดูกันฮะ อ่ะมาถึงรี skill พินไฟไปก่อนนะตัวหนึ่ง แล้วก็ยิงตัวที่เกตไม่ลดนะฮะ ประมาณนี้ ชั้นหนึ่งกับชั้นที่สองเนี่ยจะเล่นไม่ยากเท่าไหร่นะก็ ลดเกตแล้วก็ ลด ลดพลังโจมตีลด speed มันนะลด speed หมู่แล้วก็ control ไปเรื่อยๆฮะ ชั้นนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ไอ้นี่มากนะ ก็คือ มันจะเล่นไม่ยากมากนะ เพราะเราสามารถลดเกรดได้ แล้วก็มีพาราดินแสงเนี่ยคอยคอยแท้งคอย provoke monster อยู่แล้วนะเราจะก็ก็คือจะ safe อยู่แล้วในระดับหนึ่งนะฮะ ก็เล่นประมาณนี้ตัวไหนหลุดจะหลุดมาก็เอา Cowgirl ยิงไปเรื่อยๆนะ อ่าจิกเข้าไปฮะ อ่า re skill เข้าไป อ่าแล้วก็ provoke มาเนี่ยทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆนะจนกว่า monster จะตายอะแล้วก็ใช้ไอ้ตัว Griffon ไฟเนี่ยในการช่วยทำ damage นะฮะ ก็จะฆ่า monster ได้เร็วขึ้นนะฮะ เนี่ยจิก skill สองทำ damage เห็นว่าจิกทีละสามหมื่นนะฮะ อ่า re skill ก่อน คือในด่านเนี่ยเราจะสามารถ re skill ฝั่งตรงข้ามนะไม่ได้นะฮะไม่สามารถ re skill ฝั่งตรงข้ามได้ แต่ว่า เราสามารถ re skill ฝั่งเราได้นะฮะ เพราะฉะนั้น Fairy King ลมจะเป็นประโยชน์กับชั้นนี้มากๆนะเนี่ย จิกเข้าไปนะ นี่ตายไปแล้วหนึ่งตัว โอเค Fairy King ลมยิงแจก Glancing เข้าไปอย่างเงี้ยลด โดนทั้งหักดาบทั้งลด speed ทั้ง Glancing นะ แน่นอนว่า ไม่สามารถฆ่าพาลาดินแสงของเราได้อย่างแน่นอนนะฮะ โอเคฮะ Backlash ลดเข้าไปอีก เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็อัด re skill เข้าไปอีกนะ ก็อย่างที่บอกฮะ control แล้วก็วนอย่างเงี้ยวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ ก็ทำเหมือนกันนะชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยเล่นเหมือนกันเลยนะ ทำจนกว่า monster จะตายนะ จิกเข้าไป นี่เนี่ยเนี่ยโดนทีละสามหมื่นนะ เนี่ยติด extra turn ด้วยนะคือ Griffon ไฟเนี่ยอย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆก็คือ แนะนำให้ใส่เป็น extra turn อยู่แล้วนะเพราะว่า มันจะช่วยได้ในบางจังหวะนะ โอเคเราฆ่าไปเลยนะ อืมยังไม่ต้อง provoke ก็ได้นะเก็บไว้ก่อน อ่าจิกเข้าไปฮะ อ่าอันนี้ผมเสริมเทคนิคให้เล็กน้อยนะ ถ้าเกิดว่าไอตัวพินไฟมันจะตายหมดแล้วอ่ะ เราเก็บไว้ตัวหนึ่งก็ได้นะเพื่อให้แวมไฟเนี่ยเป็นตัวตีนะ มันจะได้แบบ มันจะได้แบบว่าเร่งเกจให้กับเราเรื่อยๆนะ อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยจิกเข้าไปฮะ อันนี้มันมันแค่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆอ่ะก็ จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เน้นมากนะฮะ แต่ถ้าเราทำเราก็จะวน turn ได้เร็วขึ้นเท่านั้นเองอ่ะไม่ได้คือก็คือไม่ได้ส่งผลต่อการผ่านหรือว่าไม่ผ่านมากเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องที่สองกันสักนิดนึงนะ เพราะว่าผมก็จำไม่ได้ฮะว่ามันมีตัวอะไรบ้าง อ่ะสำหรับชั้นที่สองอ๋อมี demon น้ำกับขิมลม ไอชั้นเนี่ย ไอชั้นเนี่ยมันจะยากตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปสะกิดไอตัวขิมลมอ่ะสมมติผมเอา เนี่ยผมเอาแฟรี่คิงลมรีใช่ป่ะรีปุ๊บมันดีดเพลงเลยทำให้ ทำให้เลือดเราลดนะ ก็ สำหรับชั้นนี้อาจจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นฮิลนิดนึงแต่ว่าเนี่ยเรามีพาราดินแสงใช่ไหม เราก็จะไม่เป็นไรนะฮะ ก็คืออยากมันจะดีดเพลงลดเลือดเราก็ให้มันดีดไปนะ อ่ะทีนี้ข้อสำคัญของชั้นนี้เนี่ยผมแนะนำให้ฆ่าขิมลมทั้งสามตัวก่อนนะฮะเพราะว่า ไอ้ขิมลมเนี่ย มันนอกจากมันปวดเราแล้วเนี่ยมัน ก็คือมันลดเลือดเราเรื่อยๆแล้วมันก็ยังหักดาบเราเรื่อยๆได้ด้วยนะเนี่ยจะเห็นว่าเข้า turn ปุ๊บมันก็หักดาบพร้อมลดเลือดนะ จากไอ้ skill ที่มันดีดเพลงของมันเนี่ยเพราะฉะนั้น เราควรจะฆ่าขิมลมทั้งสามตัวก่อนนะฮะแล้วก็ ไอ้ passive ของตัว demon น้ำเนี่ยถ้าเกิดว่ามันตายไปสิบสอง turn ก็คือนับไปนับหนึ่งถึงสิบสองเนี่ย มันก็จะสามารถเกิดมาใหม่ได้เพราะฉะนั้น ไอ้ตัว demon น้ำเนี่ย เก็บไว้สองตัวสุดท้ายแล้วฆ่ามันพร้อมๆกันฮะมันจะมันก็จะไม่สามารถเกิดใหม่ได้นั่นเองนะ อ่าก็จะเล่นประมาณนี้ฮะก็ พยายาม อ้าวแล้วส่วนวิธีแก้ที่ขิมลมมันดีดเพลงใส่เราเนี่ยก็คือ ตีให้มัน stun นะหรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือปล่อยให้มันได้ turn ก็ได้นะ อืมก็แล้วแต่นะว่าใครถนัดแบบไหนนะสามารถ สามารถเล่นได้ทั้งสองแบบนะจะปล่อยให้มันตีให้มันเอาพาราดินแสงตีให้มันจนกว่ามันจะ stun อ่ะ หรือว่าปล่อยให้มันได้ turn นะเพลงมันก็จะหยุดไปเองนะ แล้วก็ความสามารถของขิมลมเนี่ยถ้าเกิดว่า มันดีดเพลงอยู่เนี่ย มันก็จะถึกขึ้นด้วยนะจะเห็นว่าจากปกติเราจิกมันสามหมื่นเนี่ย ก็จะเหลือแค่สองหมื่นอะไรประมาณนี้นะเพราะว่ามันลด damage นะ โอเคครับ provoke มา โอเคก็ทำประมาณนี้จนกว่า ที่เหลือเนี่ยเล่นเหมือนด่านหนึ่งทุกอย่างเลยฮะ อ่าเนี่ยมันหยุดดีดเพลงแล้วอย่างเงี้ยเราก็ฆ่ามันนะ ที่เหลือก็คือเล่นเหมือนด่านหนึ่งทุกอย่างนะแล้วก็อย่าลืมนะฆ่า demon น้ำสองตัวให้พร้อมๆกันอย่าให้มันเกิดมาได้นะไม่งั้นมันอาจจะ skill สองใส่เราแล้วเราจะตายได้นะครับ โอเคนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราไปที่ห้องบอสกันเลยนะ โอเคครับมาที่ห้องบอสกันอ่ะอย่างที่บอกนะมี Fairy King น้ำเป็นบอสนะครับแล้วก็มีลิงไฟสองตัวแล้วก็มีดรูอิดลมสองตัว อ่ะวิธีการเล่นเนี่ย นะหลักการการเล่นก่อนนะก็คือ เราจะฆ่า Fairy King น้ำเลยโดยที่ไม่แตะลิงไฟเลยนะฮะอ่ะ เริ่มแรกเดี๋ยวผมรี skill ดู จริงๆเรารีตัวไหนก็ได้เพราะว่ามันรีไม่ได้อยู่แล้วฮะเรารีเพื่อลดเกจนะฮะ อ่ารีเพื่อลดเกจก่อนนะแล้วก็ยิงบอสเข้าไปนะฮะ อ่ะอันนี้โชคดีฮะได้ extra turn ก็ เนี่ยยิงอัดเข้าไปฮะ ทีนี้ ตัวแวมไฟของเราเนี่ย ตัวแวมไฟนะผมจะตีแค่ดรูอิดลมอย่างเดียวฮะตีด้วย skill หนึ่งฮะเพื่อไม่ให้มันตายนะฮะ ก็คือ key หลักของฉันเนี่ย ไอตัวข้างสี่ตัวเนี่ยห้ามตายเลยแม้แต่ครั้งเดียวฮะแล้วก็เอากริฟฟอนไฟโอเคใส่ skill สามแล้วก็ provoke เนี่ยจะเห็นว่าทุก skill ไม่มีการแตะลิงไฟเลยนะทำให้เมื่อลิงไฟโดน provoke เนี่ย แล้วมันมีมันมีโดนหักดาบด้วย พาลาดินแสงเราจะแทงลิงไฟได้อย่างสบายๆนะฮะ ทีนี้ที่เหลือก็ damage ใส่บอสอย่างเดียวฮะรวมถึงตัวกริฟฟอนไฟด้วยฮะ ก็ตีใส่บอสอย่างเดียวฮะ แล้วก็ที่เหลือให้พาลาดินแสงแทงนะอ่ะเดี๋ยวเราลดเข้าไปอีกทีหนึ่งฮะ ปึ๊บ ยิง glancing ยิง glancing เข้าไปฮะ Cowgirl ยิงบอสไปเรื่อยๆนะเพื่อทำการลดเกรดอันนี้ได้ extra turn แบบเกินพิกัดนะอ่ะยิงดูอีกไปทีหนึ่งก็ได้ฮะ แวมไฟเนี่ยพยายามยิงตัวที่ไม่ติดเกราะแตกนะฮะอย่างที่บอกฮะห้ามให้ลูกน้องตายเด็ดขาดนะฮะ กริฟไฟ จิกบอสเลยครับ อ่ะลดเกรดไปก่อนนะ กริฟไฟเนี่ยเราจะจิกบอสอย่างเดียวนะถ้าเป็น skill หนึ่งกับ skill สองนะฮะ โอเคฮะอ่าเราใส่ glancing ไปนะ เนี่ยเล่นอย่างนี้ฮะห้ามแตะลิงไฟนะข้อสำคัญ อ่ะโผล่มา เนี่ยจะเห็นว่า ถ้าลิงไฟไม่มี stack แล้วโดนหักดาบด้วยเนี่ย พาลาดินแสงเราเนี่ยสามารถแทงลิงไฟได้อย่างสบายๆเลยนะฮะ ที่เหลือก็ตีตัวไฟคิงน้ำไปเรื่อยๆนะ มาตามเลยแล้วกันนะเดี๋ยวตาย <laughs> ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวตายนะ อันนี้โดนหนักไปแล้ว อ่าแล้วก็อย่าลืมนะแจก slow อะไรเหมือนเดิมทุกอย่างนะ อ่าเดี๋ยวใช้ skill หนึ่งไปก่อนนะมันไม่มีเกราะแตก นะแล้วก็จิกบอสไปเรื่อยๆนะ โอเค provoke มาแล้วก็ใส่อมตะนะ โอเคจิกเข้าไปฮะ ก็ลุ้นให้มันไม่ฉลับนะเพราะว่าอันเนี้ยมันข้ามธาตุนะ ก็คือมันเราเล่นข้ามธาตุนะเราก็ พยายามลุ้นให้มันไม่ฉลับแล้วกันนะ ก็จะก็จะสามารถฆ่าบอสได้เร็วขึ้นนะ โอเคฮะใส่ skill สาม ตีเข้าไปฮะ เนี่ยถ้าเกิดจะเห็นว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ฉลับอ่ะมันเข้าทีละห้าหมื่นเลยนะซึ่งแรงมากๆนะ เฮ้ยแย่แล้วลดเกรดไม่ติดนะ X สวย เนี่ยบางทีก็ต้องลุ้น extra turn นิดนึงนะอ่ะโผล่มา เนี่ยลดไปเรื่อยๆอะลดเกรดคุม turn ไปเรื่อยๆนะเนี่ยแล้วเราก็ยืนแทงลิงไฟอะเราแทงได้อยู่แล้วนะ อ่ะถ้าเกิดว่าดูอิดได้ turn แล้วมันใช้ skill ตายเกิดให้กับ Fairy King น้ำเนี่ย เราก็จัดการเอาคาเฟลลบซะฮะ เนี่ยก็ลบมันซะ ก็จะไม่เป็นไรแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งจิกนะ เดี๋ยวตายนะ อ่ะ เราใส่อมตะก่อน ปึ๊บ ดี skill เข้าไปนะ พยายามคำนวณดีๆนะ อ่า แล้วเราเอาเอากิฟไฟเนี่ยจิกฆ่าเลยนะ อ่า แล้วมันก็จะเกิดมาใหม่ปุ๊บ เฮ้ย กิฟฟอนไฟตาย <laughs> จริงๆอ่ะ ต้องทำต้องทำกิฟฟอนไฟให้มัน tank tank ไอ้ skill เนี่ยให้ได้นะ เราถึงจะรอดนะ อันนี้ อันนี้เราล่มแล้ว แสดงว่า เดี๋ยวผมไปทำกิฟไฟใหม่ เพราะว่าตอนนั้นผมเปลี่ยน rune ไปรอบหนึ่งนะ แต่ว่าแนวทางการเล่นอ่ะ ประมาณนี้เลยนะ ก็คือให้ใช้กิฟฟอนไฟเนี่ย ทำ slow ทำหักดาบ แล้วก็จิกบอสไปเรื่อยๆ เราต้องทำไอ้ทุกตัวเนี่ยให้ยืน tank skill ของ Fairy King น้ำตอนตายเกิดได้ หรือเราเอาพาลาดินแสงเนี่ยอมตะตอนที่บอสจะตายเกิดก็ได้นะฮะ ได้เหมือนกันนะฮะ โอเค ก็ ใช้ชุดนี้แหละผ่านนะ อันนี้มันล่มแล้ว เพราะว่าผมไปเบียด rune กิฟฟอนไฟนะ อ่ะ ลองเอาไปเล่นดูนะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับวิธีการผ่านหก สามดาวของหอเฮลชั้นหกนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับ TOA Hell ชั้นเจ็ดนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าชอบผลงานก็อย่าลืมนะกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe Channel ของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ